นอกจากสะเก็ดเงินจะดีขึ้นแล้วเนี่ยเอนไซม์เจนิฟู้ดนี่เขาช่วยคนที่เคยป่วยเป็นโรคอะไรมาอีกแล้วบ้างไปชมกันเลยครับ
คือวันที่เกิดเหตุอะ จะเอารีโมทมาปิดโทรทัศน์ ก็เลยเอื้อมมือไปหยิบแล้วมันหล่น มันมีความรู้สึกว่ามือเราลอย เลยลองลุกขึ้นยืน มันยืนไม่ได้เพราะว่า มันซีกหนึ่งอะไม่มีแรงไปเลย เส้นเลือดในสมองมันตีบ แล้วเขามาเอ็กซเรย์มาถึงตรงปอดอะเขาเจอก้อนปอดเนี่ยมันดำ3 วันแล้วมาโรงพยาบาลอะมาเจาะเอา ชิ้นเนื้อตรงปอดออกมาดู ถึงได้รู้ว่าเป็นมะเร็งขั้นสุดท้ายหัวใจโตอีกต่างหากเขาบอกผมว่าโรคนี้อยู่ได้6 เดือน อย่างช้า1 ปีแต่ว่ามันไม่มียารักษาเขาบอก แต่หมอเขาก็สงสัยอยู่ว่าทำไมคุณเป็นขั้นนี้แล้วอ่ะ คุณยังแข็งแรงและคุณยังไม่มีอาการอะไรเกิดจากว่าคุณกินอะไร ก็พอดีแฟนก็เลยโทรไป ถามที่เราสั่งอาหารเสริมตัวนี้มาเขาบอกว่าลองอัดกินเข้าไปเลย เดือนเดียวผมกินสี่กล่องอะ ได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆนี่มันมีความรู้สึกว่าเอ้ยร่างกายเรา มันดีขึ้นอ่ะ ออกจากโรงพยาบาลได้3 เดือนเขาก็นัดกลับไปใหม่ตรวจเลือดตรวจอะไรเขาก็ยังเอ้ยทำไมคนไข้ดีขึ้น เขาก็เลยนัดมาใหม่ทีเมษาแล้วหมอเขาคาใจเขาอยากรู้ว่ามัน ไอ้มะเร็งตรงนั้นมันหายไปไหน เขาดูเลือดแล้วเขาบอกว่า เลือดทำไมมันดีขึ้น เพราะว่าก่อนหน้านั้นเขาบอกว่า เม็ดเลือดขาวผม มากกว่าเม็ดเลือดแดง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ใช่เม็ดเลือดแดงของผมนี่ มากกว่าเม็ดเลือดขาว ก็คือแข็งแรงอะครับ